วัดต้นตาลนะครับซึ่งเป็น อุโบสถกระเบื้องเคลือบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินดู รอบโบสถ์สักรอบก่อนนะครับชมความสวยงามนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระนะครับในพระอุโบสถนะครับ เนี่ย สวยงามมากนะครับเนี่ย เป็นโบสถ์กระเบื้องเคลือบนะครับ สวยงามแล้วก็ใหญ่มากนะ พระอุโบสถ นะ เดี๋ยวเรามาดูชื่อวัดกันนี่ฮะเต็มๆนะครับ ชื่อวัด เนี่ย วัดนครเนื่องเขตนะครับ เนี่ยใหญ่มาก แล้วก็มีชื่ออีกชื่อหนึ่งที่เรียกนะครับก็คือวัดต้นตาลนะครับ นครเนื่องเขตโรงเรียนวัดต้นตาลนะครับ ใหญ่มากนะเนี่ย วัดนี้ก็อยู่ ติดริมคลองเหมือนกันนะครับ นะ จิตรกรรมฝาผนังนะก็จะมี เป็นรูปเกี่ยวกับวรรณคดีนะครับ ต่างๆนะครับ หน้าจตุรมุขก็เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ อันนี้ก็เป็น เรียกว่าอะไรนะเดิน เดินบุญลอดโบสถ์นะครับทำบุญลอดโบสถ์นะครับช่องนี้ นะ ก็มีประตูทางขึ้นทั้งสี่ทิศนะครับ อยู่ติด นะวัดอยู่ติดริมคลองนะครับนี่ นะครับ นี่ก็ วัดใหญ่มากนะครับเนี่ย นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะ คอย เฝ้า ทวารบาลนะครับ เนี่ย สวยไหมครับ ด้านนี้ ผนังโบสถ์ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เอ่ออะไรนะ เกี่ยวกับประจำ นักษัตรนะนักษัตรของ นักษัตรของแต่ละปี ตอนนี้เราก็เดินมา ครบหนึ่งรอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ในตัวพระอุโบสถนะครับซึ่งไปกราบ พระประธานนะครับซึ่งเป็นองค์หลวงพ่อโสธรนะครับอยู่ด้านในโบสถ์นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไป ขึ้นไปที่ อุโบสถกันนะครับ นี่ กระเบื้องเคลือบแท้ๆนะครับนี่ วัดต้นตาลนะกระเบื้องเคลือบ โบสถ์กระเบื้องเคลือบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่ ชมความงามเลยครับ ความงามด้านใน ด้านบนนะครับนี่ ใหญ่โตมากนะครับเนี่ย นะ เป็นกระเบื้องเคลือบที่ใหญ่มากนะครับใหญ่จริงๆ นะ นะ โบสถ์หลังนี้นะครับ นะร่วมสร้างนะสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ นะ สามสิบเก้า ใหญ่มากนะครับ ซึ่งถ้าเป็นพระอุโบสถเก่าก็โน่นฮะอยู่ข้างๆกันนะครับ อันนั้นสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ อันนี้หลังใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน พระอุโบสถกันนะครับ ไปกราบ พระนะครับ ในพระอุโบสถนะครับ ในพระอุโบสถนะครับ ผนังก็ เป็นหินอ่อนนะครับ ดังโบสถ์ นะครับ ประตูโบสถ์ก็เป็นไม้นะครับ ไม่พระประธานของ ของโบสถ์นะครับ ก็เป็น องค์หลวงพ่อโสธรนะครับ ครับสำหรับทริปทำเที่ยวทำบุญทริปนี้นะครับ เที่ยววัด โบสถ์กระเบื้องเคลือบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ วัดนครเนื่องเขตหรือวัดต้นตาลนะครับ ก็ ผมก็ขอจบ คลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ คราวหน้านะครับ กับเที่ยวทำบุญ